นิทานเรื่อง ปุยเมฆกับสมบัติลับ การครั้งหนึ่งในป่ามหัศจรรย์ มีลูกกระรอกตัวน้อยชื่อ ปุยเมฆ ปุยเมฆใฝ่ฝันอยากเป็นนักสำรวจ วันหนึ่งขณะปีนเล่นบนต้นไม้ใหญ่อยู่นั้น ปุยเมฆได้พบกับแผนที่ลึกลับที่ถูกซ่อนอยู่ในโพรงไม้ บนแผนที่มีเส้นทางคดเคี้ยวและมีข้อความว่า จงตามแสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ สมบัติลับกำลังรอเจ้าอยู่ ปุยเมฆตื่นเต้นสุดขีด และตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาสมบัติลับ ปุยเมฆวิ่งตามแสงอาทิตย์ไปจนถึงหุบเขาที่มีสองทางแยก ทางหนึ่งเป็นทางเรียบแต่แห้งแล้ง อีกทางเต็มไปด้วยต้นไม้แต่มีสะพานไม้เก่าๆที่ดูอันตราย ขณะที่ปุยเมฆลังเลอยู่นั้น ก็มีเสียงกระซิบของสายลมดังขึ้นว่า สมบัติลับไม่ได้อยู่ที่เส้นทางที่ง่าย แต่อยู่เส้นทางที่เจ้ากล้าก้าวไป ปุยเมฆสูดหายใจลึกๆ แล้วเลือกเดินข้ามสะพานไม้ แม้มันจะโคลงเคลงแต่เขาก็เดินไปจนถึงอีกฝั่งได้สำเร็จ เมื่อเดินต่อไป ปุยเมฆพบเต่าน้อยตัวหนึ่งติดอยู่ในโพรงของต้นไม้ เราต้องรีบไปหาสมบัติ ปุยเมฆคิด แต่พอเห็นแววตาววรของเต่าน้อย หัวใจก็ลังเล ปุยเมฆจึงตัดสินใจใช้เชือกที่พกติดกระเป๋ามาด้วย ให้เต่าคาบเชือก แล้วปุยเมฆก็ดึงเต่าขึ้นมา เต่าน้อยถอนหายใจด้วยความโล่งใจแล้วพูดว่า ขอบคุณมาก แต่ทำไมเจ้าถึงดูรีบขนาดนี้ล่ะ ปุยเมฆตอบด้วยความภาคภูมิใจ ข้ากำลังตามหาสมบัติลับที่ปลายแสงอาทิตย์ เต่าน้อยยิ้มแล้วพูดว่า เจ้าช่วยข้าโดยไม่ลังเลเลย นั่นแหละเจ้ากำลังพบสมบัติแล้วโดยไม่รู้ตัว ปุยเมฆขมวดคิ้วยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่ก็ไม่คิดอะไรมากและออกเดินทางต่อ ในที่สุดปุยเมฆก็มาถึงจุดหมายปลายทาง แสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ส่องลงบนกระจกวิเศษ ที่สลักข้อความว่า สมบัติที่แท้จริงอยู่ในตัวเจ้าเสมอ ปุยเมฆมองกระจกและเห็นตัวเอง เขาก็นึกถึงความกล้าที่เลือกทางเดินที่ยากและเดินผ่านมาได้ นึกถึงความเมตตาที่ช่วยเหลือเต่าน้อย และตระหนักได้ว่า สมบัติลับไม่ใช่ทองคำ แต่คือหัวใจที่กล้าหาญและจิตใจที่ดีของเราเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญและความเมตตาคือสมบัติที่แท้จริง มันไม่ได้ถูกซ่อนไว้ที่ไหน แต่มีอยู่ในตัวเราทุกคน